ค่ะฝนมันเริ่มตกนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ มาดูนะสภาพตอนเช้าเป็นยังไงนะคะ ก็ ตื่นขึ้นมาก็เจอแบบนี้เลยนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MyLifeInEurope นะคะ วันนี้เราพามา ดู หลังจากหิมะตกนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ นี่หลังบ้านนะคะ ขาวโพลนเลยนะคะ เราไปดูหลังบ้านกันนะคะ ก็สภาพก็ โอ้นี่เป็นผักนะคะ ของอ้ำที่ปลูกไว้ ก็ คลุมไปด้วยหิมะนะคะ แข็งเลยนะคะ แต่ก็ ยังทานได้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะเก็บไปทำ แกงทำนึ่งนะคะ รีบเก็บแล้วก็ เก็บให้เยอะๆ รีบเก็บเลยนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวคงเย็นมาก แข็งแล้วนะคะ ก็ดูสภาพทั่วไปก็จะ นี่ค่ะขาวทั้งหลังคาบ้าน แล้วก็ถือว่าตก ช้าแต่ก็มานะคะหิมะปกติก็จะตกทุกปีอยู่แล้วนะคะ แต่ปีนี้อาจจะมาช้าหน่อย นี่จะพาไปดูหลังบ้านกันนะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่หลังบ้าน นี่หลังบ้านนะคะ นี่นะคะทุกคนต้นไม้ อันนี้คือไม่มี โอ้สวย นี่พาดูหลังบ้าน ทุกอย่างขาวเลยนะคะ นี่ นี่บริเวณหลังบ้านนะคะ พื้นที่ของเราก็จะยาวๆๆไปนะ โอ้นั่นวัดนั่นโบสถ์นะ เย็นอยู่นะคะเนี่ย ขาวหมดเลย นี่ค่ะทุกคนหิมะนะคะ นี่ค่ะเย็นมากเลยนะคะทุกคน น้ำแข็งแบบนิ่มๆอุ้ย นี่เลยนะคะ นี่หลังคาก็ขาวหมดเลยนะคะข้างหลัง นี่ค่ะทุกคนรถของดิฉัน โอ้โหหนาเลยเนี่ย หนาเลยนะคะเนี่ยโอ้ ต้องเอาออกนะคะ รถนะคะสภาพรถ ออกไปตอนเช้าจะเห็นหิมะครั้งแรกนะคะ ของเด็กชายจะเป็นยังไงนะ เป็นไงลูก ฮะ ฮะ ขาวไปหมดเลย โอ้โห นี่นะคะ โอ้โห เป็นไงลูก ชอบไหม เดี๋ยววันนี้แม่พาไปเล่นนะ ชอบไหมคะลูก ว้าวขาวหมดเลย วู้หนูระวังนะลูกนะเดี๋ยวแม่ปิดประตูก่อนโอเครอแม่แป๊บนึงนะ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวพาลูกออกไปเดินเล่นไปเล่นสักหน่อยนะ เดี๋ยวรอพ่อนะพอพ่อมารับ ท่าทางจะชอบมากเลยนะคะ โอ้ดูนะคะดู รองเท้าจะกันหิมะไหมเนี่ยลูก ฮะ นะคะทุกคนขาวหมดเลยนะวันนี้ เดี๋ยววันนี้พาไปดูหิมะกันนะ สวยๆกัน สวยมากเลย ค่ะนี่ก็สวยมากเลยนะคะ นี่หิมะนะคะติด สวยงามมาก ขาวหมดเลย ขาวหมดเลยเป็นไงลูก ขาวหมดเลย เฮ้ ป่ะวันนี้เดี๋ยวแม่พาไปดู ไปเดินเล่นนะลูกโอเค เราไปเดินกัน เย็นนะคะ เย็นเท้า <laughs> เริ่มเย็นเท้าแล้วลูก ดูหิมะนะคะ ติดถังขยะนี่หนาเลยนะคะ หนาหนามาก
Life in a world that keeps changing.
เมื่อคืนนี้ตกหนักแต่ว่ามัน เริ่มละลายแล้วนะ
Think that it's progress you're making.
เดี๋ยวเราจะ
Copy and paste pretty faces
ออกเดินทาง
all the time.
ไป กัน
Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle.
โอ้ ปะ
Web that you weave got
อากาศค่อนข้างจะเย็นนะ เย็นมากเลยนะคะ แต่ว่าถนนเนี่ยมีรถมาทำความสะอาดหิมะ แล้วก็เลยไม่ขาวนะคะ ไม่ขาวทั้งหมด นี่ก็เป็นช่วงหน้าหนาวที่หิมะตกครั้งแรกนะคะ ในรอบ 2011 นะ ที่มันตกแรงขึ้นมาหน่อย นี่นะคะ โอ้ย อากาศมีลมด้วยนะคะ ค่อนข้างจะเย็นมาก ต้องใส่3ชั้น เนี่ย ใส่รองเท้าบูทแล้วก็ของลูกนี่ใส่3ชั้นเลยนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพาไปดูหิมะกันนะครับ นะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย บายดิลูก <laughs> โอเค ไปลูกไป ค่ะก็เนี่ยค่ะทุกคน วันนี้หิมะค่อนข้างจะตกแรงกว่าทุกครั้งนะคะ เพราะว่าวันก่อนๆก็ไม่ตกแรงนะคะ แต่ว่ามันก็เริ่มละลายแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะพาไปเที่ยวไปชมกันในภูเขานะ วันนี้สามีพอดีสามีจะเข้าไปทำธุระ ก็เลยจะขอติดรถไปด้วย เดี๋ยวเรามาไปดูกันเลยนะคะ นี่ลูกชอบมากเลยนะ นี่นะคะ ตรงทางเดินนี้เขาก็จะทำความสะอาดนะคะ เพราะว่าเวลามันติดรองเท้าแล้วเนี่ย มันก็จะเปียกนะ มันละลายแล้วมันก็จะเป็นน้ำเลย นี่นะคะรองเท้าลูก <laughs> เปียกหมดเลยลูก เดินต่อนะคะ ก็ไม่เยอะมากนะคะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะค่ะก็อากาศประมาณ-1นะคะ ก็ไม่ถึงกับหนาวเยอะหนาวมาก สำหรับเราก็ชินแล้วนะคะ เสื้อผ้าค่ะใส่เยอะ นี่นะคะ ขาวนะคะ หลังคาขาวไปนิดนึง ลูกก็ตื่นเต้นมาก ก็ปกติปีที่แล้วเขาก็รู้นะว่าเป็นหิมะ เพราะว่าเขาเกิดที่นี่นะ นี่นะคะ สวยมากเลย พี่รอแม่ด้วย <laughs> ออตี้รอ ออตี้รอ ไปแล้วนะคะ
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knee. No stranger to pain. It's never ending.
นี่นะคะทุกคนสวยงามมากเลยนะคะ
It's something
สวยงามมากเลยนะคะ มุมนี้สวยงามมาก
I can't forget.
นี่นะคะหิมะขาวหมดเลย
My heart won't let it rest, but you
อากาศก็ มันก็
keep on forgiving.
เย็นๆนะคะ เพราะปกติลูกไปนู่นล่ะ
Admit that I'm afraid.
โอ้ไม่รอแม่เลยนะ
If I let go of this pain, am I completely betrayed?
สวยงามมากนะคะ ลูกอยู่นู่นละ
There's no air left to breathe.
<laughs> ทำไม แม่ยังไม่มาอีกสงสัย
I'm drowning. Vultures are circling
ไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้
around it.
นะคะเต็มไปด้วยหิมะ
I need to find, I know it's just so hard to let it go. Shine a light I can see.
สวยงามนะคะ
Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid.
ให้ ชมวิวอีกรอบหนึ่งนะคะ
If I let go of this rage, am I
นะคะต้นไม้สวยงามมากเลย
completely betrayed?
ก็มันเริ่มละลายแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูที่แถวๆป่ากันนะ จะสวย ขนาดไหนนะ
Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you
ลูกไปนู่นละ
keep on forgiving.
นะคะโอ้คุณย่าก็มาแล้วคุณพ่อก็มาแล้วนะคะ
Oh,
แต่เราจะออกไปกันแล้
admit that I'm afraid.
ว
If I let go of this rage, am I
นี่ค่ะทุกคนก็พอดีย่าจะไปเยี่ยมเพื่อนนะคะด้วยนะคะก็เลย
completely betrayed? My heart,
มาด้วย ถือโอกาสนะคะถ่ายไว้
my love,
เป็นที่ระลึกเนาะ
my life,
เด็กชายชอบมากเลยนะคะหิมะ เด็กๆก็ชอบธรรมดานะ ขนาดแม่ขนาดเรายังชอบเลยนะ นี่นะคะทุกคนสวยงามมากเลย โอ้ ย นี่นะคะถังขยะ สวัสดีนะคะทุกคนเราอยู่ที่แฮตแฮนะคะ หมู่บ้านของเราวันนี้หิมะตกนะคะ เราจะพาไปชมวิวสวยๆกันนะคะ ก็เป็น หิมะแรกๆที่มันตกแบบ ขาวแบบเยอะๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าทุกปีมันตก ทุกปีนะคะ แต่ปีนี้ก็ไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าก็มีให้เห็นให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมกันนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ วิ่งเลยนะเดี๋ยว วิ่งเลยนะ ไปละ
Alig halott a gyerek.
You can take photo me. นะคะเรามาเยี่ยมเพื่อนบ้านนะ เพื่อนบ้านของเราเอง ลูกชายชอบมาก ค่ะ ถ้ารับชมคลิปแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ บ๊ายบาย